ประเด็นคลิปเสียงนะคะระหว่างนายกแล้วก็ฮุนเซนเนี่ยวันพรุ่งนี้ ยี่สิบห้า สิงหาคมเนี่ยนะคะคู่กรณีเนี่ยก็จะยื่นแถลงปิดคดีแล้วก็ศาลรัฐธรรมนูญท่านก็จะมีคำวินิจฉัยในประเด็นนี้วันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมนะคะหลังจากที่วันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมเนี่ยตุลาการศาลรัฐธรรมนูญก็ได้ออกนั่งบัลลังก์ไต่สวนพยานบุคคลกรณีที่ประธานวุฒิสภาส่งคำร้องของสวสามสิบหกคนขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยความเป็นรัฐมนตรีของนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีสิ้นสุดลงเนื่องจากไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์และฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรงจากกรณีคลิปเสียงบทสนทนาระหว่างนางสาวแพทองธารกับฮุนเซนซึ่งศาลได้ไต่สวนนางสาวแพทองธารและนายฉัตรชัยบางชวดเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติจำนวนสองปากเสร็จเรียบร้อยไปแล้วโดยนายนครินทร์เมฆไตรรัตน์ประธานศาลรัฐธรรมนูญได้กล่าวว่าคดีเ, เสร็จสิ้นการไต่สวนศาลได้บันทึกการไต่สวนไว้ด้วยอุปกรณ์ บันทึกการไต่สวนด้วยอุปกรณ์บันทึกเสียงและภาพบันทึกเสียงห้ามไม่ให้ผู้เข้าฟังการไต่สวนของศาลรัฐธรรมนูญนำข้อมูลการไต่สวนไปเผยแพร่และห้ามไม่ให้บิดเบือนข้อเท็จจริงหรือข้อกฎหมายที่สร้างความเข้าใจผิดแก่สาธารณชนนะคะแล้วก็ให้ทั้งคู่เนี่ยคู่กรณีเนี่ยยื่นแถลงปิดคดีภายใน ยี่สิบห้า สิงหาคมก็คือวันพรุ่งนี้ ทีนี้นะคะศาลเนี่ยก็จะมีการวินิจฉัยในวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีและ ศาลจะลงมติ ยี่สิบเก้า สิงหาคมเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีและนัดอ่านคำวินิจฉัยในวันเดียวกันคือ สิบห้านาฬิกาเมื่อวานนี้นะคะนายแพทย์พรหมินทร์ เลิศสุริเดชเนี่ยก็เลขาธิการนายกก็ให้สัมภาษณ์แล้วนะคะว่าเรื่องของการยื่นคำแถลงปิดคดีคลิปเสียงเนี่ยทางทีมกฎหมายของนางสาวแพทองธารก็รวบรวมทุกอย่างข้อเท็จจริงทุกประเด็นแล้วก็จัดทำคำแถลงปิดคดีแล้วโดยจะยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญในวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม ตามคำสั่งที่สั่งให้ทั้งผู้ร้องและผู้ถูกร้องยื่นจากเดิมวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมเป็น ยี่สิบห้า สิงหาคมนะคะส่วนนางสาวแพทองธารเนี่ยจะยื่นลาออกจากตำแหน่งนายกก่อนที่ศาลท่านจะนัดฟังคำวินิจฉัยวันที่ ยี่สิบเก้า หรือไม่เมื่อวานนี้นายแพทย์พรหมินทร์ก็บอกยืนยันว่าไม่มีการยื่นลาออกนะคะทุกอย่างก็เป็นไปตามกระบวนการพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญขณะที่เมื่อวานนี้เช่นกันนายชัยโยมณีรุ่งสกุลสวซึ่งเป็นหนึ่งในสามสิบหก สวที่ลงชื่อยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญ ในเรื่องนี้ก็บอกว่าตอนนี้อยู่ระหว่างดำเนินการยืนยันว่ายื่นแถลงปิดคดีแน่นอนเช่นกันส่วนคนที่จะไปยื่นคำแถลงปิดคดีคาดว่าจะเป็นพลเอกสวัสดิ์ทัศนา ที่เป็นสวนะคะประเด็นนี้เดี๋ยวก็รอติดตาม
ครับ
ว่ามันใกล้เข้ามาแล้วมันงวดเข้ามาทุกทีแล้วนะคะสำหรับเรื่องของเอ่อคลิปเสียง
อืม
นายกแพทองธารกับอังเคิลฮุนเซน
ครับ ลองฟังความคิดเห็นของนักวิชาการกันหน่อยนะฮะ ดรสติธรธนานิธิโชตินะครับ ผู้อำนวยการสำนักวิจัยและพัฒนาสถาบันพระปกเกล้า ให้สัมภาษณ์กับ TOP NEWS นะครับ ในคดีของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร นายกรัฐมนตรีนะครับ ที่ศาลรัฐธรรมนูญจะมีการวินิจฉัยในวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมนี้ เอาประเด็นเลยนะฮะ อาจารย์สติธรเนี่ยคาดว่านายกแพทองธารน่าจะรอดคดีคลิปเสียงที่คุยกับฮุนเซนนะครับ ลองฟังดูฮะ
ข้อกฎหมายนะผมผมยังรู้สึกว่าเออวันนี้คือเราต้องอาจจะต้องกลับไปดูที่อำนาจหน้าที่ของศาลรัฐธรรมนูญด้วย
ค่ะ
คือคือศาลรัฐธรรมนูญท่านน่ะ วินิจฉัยเรื่องนี้มันคือการเรื่องวินิจฉัยเรื่องคุณสมบัติ
ค่ะ
ของนายกรัฐมนตรีว่าเข้าข่ายขาดคุณสมบัติไหมนะครับซึ่งผู้ร้องก็ร้องไปสองเรื่องก็คือว่า ไอ้คลิปที่มันหลุดเนี่ย มันสะท้อนว่าท่านนายกเขาไม่ซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ มันสะท้อนว่าท่านนายกเขาเอ่อ อะไรล่ะละเอ่อละเมิดจริยธรรมทางการเมืองอย่างร้ายแรงใช่ไหมครับมันมีสองเรื่องที่เป็นคุณสมบัติสำคัญของนายก
ค่ะ
ทีนี้ผมก็ดูว่าเอ๊ะถ้ามันเป็นเรื่องคุณสมบัติแบบนี้แน่นอนผมผมผมมองว่า เอ่อมันก็ไม่ได้เกี่ยวนะกับว่า ไอ้ไอ้พฤติกรรมที่มันเกิดขึ้นในภายใต้คลิปเนี้ยมันถูกหรือมันผิด
ค่ะ
นะมันถูกหรือมันผิด เพียงแต่ว่ามันมันมันทำให้นายกขาดคุณสมบัติหรือเปล่า
ค่ะ
ใช่ไหมครับคือมันไม่ได้บอกว่าเออไอไอไอการกระทำเนี้ยมันไม่ดีหรือไม่ไม่ไม่ถูกต้องอะไร นะครับ
ค่ะ
อันนั้นนะผมเชื่อว่าถ้าสมมุติว่าศาลท่านวินิจฉัยว่านายก เข้าข่ายว่ายังไม่ขาดคุณสมบัติเนี่ยแต่ว่าท่านก็คงจะบอกว่าไอ้เรื่องข้อเท็จจริงที่มันเกิดขึ้นน่ะมันก็อาจจะมีปัญหา
ค่ะ
เข้าข่ายว่าบริหารงานผิดพลาดหรือเปล่าหรือทำให้ประเทศไทยเสียเปรียบในทางการทูตหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ย ไอ้พวกเนี้ยมันสามารถเอาไปร้องแล้วก็ดำเนินการได้
ค่ะ
ในกลไกอื่นของรัฐธรรมนูญที่เป็นการตรวจสอบเรื่องการทำหน้าที่การใช้อำนาจบริหารโดยตรงอยู่แล้วเช่นปปชอะไรแบบเนี้ยนะครับ
ค่ะ
ตัวศาลรัฐธรรมนูญท่านดูเรื่องคุณสมบัติอย่างเดียว
อาจารย์สติตสติธรนะครับขออภัยนะฮะก็บอกว่าหากผลออกมาว่าถ้าไม่รอดเนี่ย ตามรัฐธรรมนูญก็ต้องไปเลือกนายกรัฐมนตรีใหม่ประธานสภาก็จะเรียกประชุมสสนะครับเรียกประชุมสมาชิกก็อันนั้นก็เป็นจะเป็นกระบวนการสรรหากันตามปกติที่รัฐธรรมนูญเนี่ยได้มีการระบุเอาไว้ส่วนอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจนะครับอาจารย์สติธรสติธรเนี่ยบอกว่าส่วนกรณีที่ประชาชนเรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชากลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยในเรื่องนี้ในมุมมองของนักวิชาการเนี่ยอาจารย์สติธรมองว่ายังไงลองฟังดูฮะ
ไอ้โมเดลแบบทางออกเฉพาะกิจอ่ะ หมายความว่าโอเคถ้าเกิดนายกพ้นไปโหวตเอาคนที่เอ่อไม่ได้อยู่ในขั้วความขัดแย้งชัดเจนมากนะ นะครับเข้ามาแล้วก็อยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญเนี่ยอ่าชื่อของพลเอกประยุทธ์เนี่ยคือท่านท่านเหมาะเหมาะที่สุดแหละ
ค่ะ
อันนี้ไม่แปลกที่ประชาชนอ่าเวลาไปถามความเห็นถามโพลกันแล้วก็ประชาชนสนับสนุนเพราะในบรรดาแคนดิเดตทั้งหมดอ่ะ พลเอกประยุทธ์ท่านอ่ะจะดูเหมือนกับว่าโอเค อ่าจะทำให้การเมืองที่มันมีสภาพแบบนี้มันขัดแย้งกันเนี่ยมันน้อยลงที่สุด
ค่ะ
และถ้าท่านกลับมาจริงเนี่ยมันมีโอกาสถึงขั้นว่าการที่ท่านจะเป็นกาวใจไปชวนภูมิใจไทยกลับมาร่วมรัฐบาลเพื่อให้รัฐบาลมีเสียงมั่นคงอ่ะ มันยังพอมีความเป็นไปได้
นะคือถ้าถามว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะกลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีได้ไหมอาจารย์สติธรก็บอกว่า มันมีความเป็นไปได้นะเพราะว่าตามรัฐธรรมนูญอ่ะคือตามข้อเท็จจริงด้วยแหละหนึ่งคือรายชื่อแคนดิเดตนายก
อืม
ยังมี
ค่ะ
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอยู่ในโควต้าของพรรครวมไทยสร้างชาติอยู่นะครับแต่ก็ต้องไปดูว่าทางพรรคร่วมเนี่ยนะครับพรรคอื่นๆจะมีการยอมโหวตให้พลเอกประยุทธ์ตามรัฐธรรมนูญเนี่ยหรือไม่นะครับแล้วก็ถ้าพลเอกประยุทธ์จะกลับมาได้เนี่ยนะครับ ก็สมมุติว่าจะมีการโหวตให้พลเอกประยุทธ์เป็นนายกจริงๆเนี่ยก็คงต้องขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตนะครับ ลาออกจากการเป็นองคมนตรีก่อนเพื่อมาดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
อืม
ไม่ได้มีการเขาเรียกว่าไม่ได้ตัดความเป็นไปไม่ได้เป็นไปได้แต่มีขั้นตอนอยู่
ค่ะ อืมแต่ว่ายังไงก็ตามนะคะถ้าเราดูในช่วงนี้เกี่ยวกับเรื่องของประเด็นนี้เราก็จะเห็นว่าแกนนำพรรคเพื่อไทยหลายๆคนเนี่ยก็ดูในการตอบคำถามอะดูมีความมั่นใจไม่ว่าจะบอกว่านายกเนี่ยจะไม่ลาออกก่อน
ครับ อืม
แล้วก็ให้เป็นไปตามกระบวนการกฎหมายต่างๆอะไรก็ตามซึ่งวันนี้นะคะนายเทพไทยเสนพงษ์เนี่ยก็ได้โพสต์ข้อความเกี่ยวกับเรื่องนี้บอกว่าหัวข้อสามเหตุผลพรรคเพื่อแม้วมั่นใจอุ๊งอิ๊งไปต่อแล้วก็ระบุว่าสามเหตุผลพรรคเพื่อแม้วมั่นใจอุ๊งอิ๊งไปต่อนี่นะคะช่วงต้นเนี่ยก็จะบอกว่าจะดูความเคลื่อนไหวว่าแกนนำเพื่อไทยเนี่ยค่อนข้างจะมีความมั่นใจแล้วก็มีการแสดงท่าทีต่อเรื่องของคลิปเสียงหลุดแบบนี้ว่ามั่นใจเชื่อว่า นางสาวแพทองธารเนี่ยจะไม่ลาออกก่อนวันตัดสินคดีนะคะซึ่ง ก็มีการตั้งข้อสังเกตว่าน่าจะมาจากสามเหตุผลสามข้อนี้ก็คือหนึ่งปรากฏการณ์ที่นางสาวแพทองธารเดินทางไปที่ศาลรัฐธรรมนูญเพื่อไต่สวนพยานคดีคลิปเสียงหลุดด้วยตัวเองท่ามกลางการคาดคะเนว่าไม่กล้าไปซึ่งแสดงให้เห็นว่านางสาวแพทองธารมีความมั่นใจเพราะโดยปกติเนี่ยนะคะมักจะหลีกเลี่ยงการตอบคำถามแต่เมื่อกล้าที่จะไปไต่สวนพยานก็แสดงว่ามีความมั่นใจและมีกระแสข่าวว่านางสาวแพทองธารสามารถตอบข้อซักถามของศาลรัฐธรรมนูญได้ดีเตรียมตัวมาดีมีความคล่องแคล่วในการตอบจึงน่าจะเป็นสัญญาณที่ดีข้อสองก็คือ น่าจะมาจากกรณีที่ศาลอาญาตัดสินคดีการกระทำความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสองของนายทักษิณชินวัตรมีคำพิพากษาให้ยกฟ้องซึ่งเพื่อไทยประเมินว่าน่าจะเป็นสัญญาณเบื้องต้นของคดีแรกที่นายทักษิณเนี่ยชนะคดีไปได้และมีความเชื่อว่าสองคดีที่เหลือก็คือคดีคลิปเสียงหลุด ของนางสาวแพทองธารในศาลรัฐธรรมนูญและคดีชั้นสิบสี่ของนายทักษิณในศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองก็น่าจะชนะคดีได้ซึ่งเป็นความมั่นใจของคนพรรคเพื่อไทยและข้อสามก็บอกว่าเนื่องจากมีกระแสข่าวปล่อยกระแสข่าวลือกระแสข่าววิเคราะห์ว่ามติของศาลรัฐธรรมนูญจะออกมาในลักษณะห้าต่อสี่ให้นางสาวแพทองธารรอดจากคดีนี้ซึ่งก่อนหน้านี้มีกระแสว่าจะหลุดจากตำแหน่งเก้าต่อศูนย์บ้างเจ็ดต่อสองบ้างหกต่อสามบ้างล่าสุดมีกระแสข่าวว่าพลิกกลับมาเป็นห้าต่อสี่ผลเป็นคุณต่อนางสาวแพทองธารนายเทพไทยก็บอกว่าก็คงจะมาจากสามเหตุสามเอ่อเหตุผลสามข้อนี้นะคะจึงทำให้ทางสมาชิกแล้วก็แกนนำเพื่อไทยเนี่ยมีความมั่นใจแล้วก็ออกมายืนยันกับนักข่าวว่าปิดประตูตายไม่มีการลาออกก่อนคำวินิจฉัยและเชื่อมั่นว่าจะผ่านพ้นคดีนี้ไปได้แพทองธารก็ยังคงเป็นนายกต่อไปและพรรคเพื่อไทยเนี่ยไม่ต้องเตรียมการใดๆตามที่มีข่าวว่าถ้าหากนางสาวแพทองธารหลุดพ้นจากตำแหน่งนายกจะดันนายชัยเกษม ของเพื่อไทยเนี่ยขึ้นมาเป็นนายกและเพื่อไทยจะไม่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหรือว่านายอนุทินชาญวีรกูลขึ้นมาเป็นนายกอย่างแน่นอนแล้วคุณเพชรไทยก็บอกด้วยนะคะว่าผมเห็นว่าไม่ว่านางสาวแพทองธารจะออกจากตำแหน่งนายกก่อนมีคำวินิจฉัยของศาลหรือไม่นางสาวแพทองธารก็ต้องพ้นจากตำแหน่งอยู่ดีเพราะวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมผมเชื่อมั่นว่าศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำวินิจฉัยให้นางสาวแพทองธารพ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีอย่างแน่นอนครับอันนี้ก็เป็นการวิเคราะห์นะคะของคุณเทพไทยเสนพงศ์ในประเด็นนี้นะคะ
ครับ มีความคิดเห็นของนายสมชัยศรีสุทธิยากรด้วยนะครับ อดีตกกต.ก็ได้โพสต์ เฟซบุ๊ก ระบุว่าไม่ไหวจะเคลียร์มาตรฐานทางจริยธรรมที่อาจนำมาใช้ประกอบในการวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญกรณีคลิปเสียงการสนทนาของแพทองธารและฮุนเซนมีดังนี้ก็คือกางกฎหมายให้ดูเลยนะครับ ข้อหก ต้องพิทักษ์รักษาไว้ซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์เอกราชอธิปไตยบูรณภาพแห่งอาณาเขตและเขตที่ประเทศไทยมีสิทธิอธิปไตยเกียรติภูมิและผลประโยชน์ของชาติความมั่นคงของรัฐและความสงบเรียบร้อยของประชาชน ข้อเจ็ด ต้องถือประโยชน์ของประเทศชาติเหนือกว่าประโยชน์ส่วนตน ข้อแปด ต้องปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตไม่แสวงหาประโยชน์โดยมิชอบเพื่อตนเองหรือผู้อื่นหรือมีพฤติการที่รู้เห็นหรือยินยอมให้ผู้อื่นใช้ตำแหน่งหน้าที่ของตนแสวงหาผลประโยชน์โดยมิชอบ ข้อสิบเจ็ ไม่กระทำการใดที่ก่อให้เกิดความเสื่อมเสียต่อเกียรติศักดิ์ของการดำรงตำแหน่ง ข้อ สิบเก้า ไม่คบหาสมาคมกับคู่กรณีผู้ประพฤติผิดกฎหมายผู้มีอิทธิพลหรือผู้มีความประพฤติหรือผู้มีชื่อเสียงในทางเสื่อมเสียอันอาจกระทบกระเทือนต่อความเชื่อถือศรัทธาของประชาชนในการปฏิบัติหน้าที่ ข้อ ยี่สิบห้า รักษาความลับของราชการตามกฎหมายและระเบียบแบบแผนของราชการ และก็นายสมชัยทิ้งท้ายเอาไว้ว่านั่งลงลูกค่อยๆอ่านค่อยๆคิดว่าเอาไงดีต่อเหลือไม่กี่วันแล้วนะครับ
อืม
นี่คือมาตรฐานทางจริยธรรมเหมือนเป็นการโพสต์แล้วก็ดึงสตินายกอุ๊งอิ๊งว่าเหลือไม่กี่วันละค่อยๆคิดแล้วก็มีการ
รอ อืม
ลูกเล่นเป็นการล้อคำพูดเนาะ
อืมค่ะ
ที่ออกมาจากศาลในวันนั้นว่านั่งลงลูก
ค่ะเนี่ยต้องรอติดตามนะคะ
เนี่ยฮะ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ